เรา ต้องสั่งสมบุญในชาตินี้ให้มากๆ เพื่อว่าภพชาติต่อไป เราจะได้มีความพร้อมในทุกๆด้าน รวมทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข มรรคผลนิพพาน สวัสดี ท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญ นำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิตมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ ในสมัยพุทธกาล ในวันฉลองวิหาร มหาอุบาสิกา วิสาขาเปล่ง อุทานอันไพเราะ ภิกษุทั้งหลายได้ยิน คิดว่านางร้องเพลง จึงทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่า ธิดาของเราไม่ได้ร้องเพลง แต่เธอดีใจว่าความปรารถนา ที่จะถวายมหาทาน ที่ตั้งใจไว้ ถึงที่สุดแล้ว จึงเดินเปล่งอุทานด้วยความปีติ เราใช้บุญเก่ากันไปทุกวัน บุญก็จะหมดลงไปเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้เขาจึงมีคำว่าบุญหมด พอบุญหมดก็หมดสิทธิ์ใช้ในทุกๆสิ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องสั่งสมบุญเอาไว้มากๆ เมื่อสั่งสมบุญแล้ว เราต้องรู้สึกปลื้มปีติ และความปลื้มปีติ ยังสามารถ ให้ความสบายกายสงบใจ ให้เกิดและ ย่อมยังมีสมาธิ ให้เกิด การทำบุญจนเกิดความปีติ เป็นการทำบุญอย่างถูกหลักวิชา เพราะหากปลื้มปีติมาก จะมีผลทำให้บุญส่งผลเร็ว หากปลื้มแล้วยังระลึกนึกถึงบุญคุณได้บ่อยครั้งมากเท่าไหร่ ก็จะส่งผลต่อจำนวนชาติที่ส่งผลได้มาก ในชาติขึ้นเท่านั้น การทำบุญแล้วปลื้มปิติเช่นนี้ ยังเป็นต้นบุญต้นแบบให้แก่คนรอบข้าง เพราะเราก็จะพูดให้เขาฟังได้อย่างองอาจ สิ่งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ได้ฟัง เพราะถ้อยคำใดที่มาจากการกระทำที่แท้จริงของเรา ถ้อยคำคำนั้นจะมีพลังไม่มีที่สิ้นสุด มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นใคร ถ้าได้ยินหรือได้ฟัง ก็จะเกิดแรงบันดาลใจ อยากให้ทำบ้าง เมื่อนั้นเราจะอยู่ในฐานะต้นบุญให้เขา เราก็เป็นผู้ที่ได้บุญอย่างเต็มที่ไม่ตกหล่น เพราะเราได้บุญอย่างถูกหลักวิชาครับ ทรัพย์เป็นของกลางของโลก ผ่านไปผ่านมา ถ้าเรามีบุญ ทรัพย์นั้นก็มาอยู่กับเรา ถ้าบุญเราหย่อนลงไป ทรัพย์ก็ไปสู่ผู้มีบุญอื่นๆ ในสมัยพุทธกาล พระราชโอรสสองพระองค์ องค์หนึ่งเกิดจากพระครรภ์ของพระอัครมเหสี บรรทมอยู่ใต้ พระราชธิดาสุมนาทรงสดับ จึงนำความนี้ไปกราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสว่าในอดีตพระราชโอรสทั้งสองเคยบวชเป็นพระภิกษุในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระราชโอรสที่เกิดใต้เศวตฉัตรในอดีต เป็นพระภิกษุผู้ชอบให้ทาน ส่วนพระโอรสที่นอนอยู่ในที่ต่ำกว่าในอดีตเป็นพระภิกษุที่ไม่ให้ทาน แล้วตรัสไปว่า ผู้ให้ทานแม้เกิดเป็นเทวดาย่อมข่มเทวดา ผู้ไม่ให้ด้วยเหตุห้าประการคือ อายุ วรรณะ สุข ยศ และอธิปไตย คือความเป็นใหญ่อันเป็นทิพย์ การให้ทานเป็นที่มาแห่งความสุขและความสำเร็จของมนุษย์ เทวดาทั้งหลาย ท่านผู้ฟังครับ อะไรที่ผ่านเข้ามาในใจเรา มันเกี่ยวกับความหมองและใส่ใจ ซึ่งจะไปสำแดงออกตอนใกล้ตาย เขาเรียกว่ากรรมนิมิต จะมีภาพที่ทำให้ใจเรา หมองหรือใส ถ้าใจหมอง คตินิมิตมืดไปอบาย ถ้าใจใสคตินิมิตสว่าง ก็ไปสวรรค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า บุคคลที่เคยปฏิบัติตัวลำบาก บรรลุได้เร็วก็มี บรรลุได้ช้าก็มี บุคคลที่ปฏิบัติสะดวก บรรลุได้เร็วก็มี บรรลุได้ช้าก็มี ในบรรดา บุคคลเหล่านี้ บุคคลที่ปฏิบัติสะดวก บรรลุได้เร็วเป็นเลิศ บุคคลที่เคยปฏิบัติลำบาก เพราะในอดีตสั่งสมทานกุศล และรักษาศีลมาน้อย บรรลุได้ช้า เพราะปฏิบัติสมาธิภาวนา มาน้อย ส่วนบุคคลที่ปฏิบัติสะดวก เพราะในอดีตสั่งสมทานกุศล และรักษาศีลมานานมาก บรรลุได้เร็ว เพราะปฏิบัติสมาธิ มามาก การให้ทานจึงเป็นประโยชน์เกื้อกูลกับชีวิตในทางโลก แม้ชีวิตในทางธรรม คือผู้ ปรารภความเพียร เพื่อความหลุดพ้นจากกองทุกข์ ก็ต้องอาศัยทานกุศลที่ตนได้เคยสั่งสมเอาไว้ ทานกุศลที่กระทำเอาไว้ ย่อมแปรเปลี่ยนเป็นบุญ ติดตามไปในภพเบื้องหน้า บุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จความสุขทั้งชีวิตในทางโลกและในชีวิตทางธรรมครับ ท่านผู้ฟังครับ อานิสงส์ การให้ ทำให้เราชนะความตระหนี่ในตัวเป็นบ่อแห่งโภคทรัพย์สมบัติ ทำให้เราเป็นอิสระทางการเงิน หมดปัญหา และแรงกดดันของชีวิต ชีวิตจะไม่ลำเค็ญ และได้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีต่อไป ในอนาคต พระบรมโพธิสัตว์เคยกล่าวไว้ว่า หมู่ญาติยิ่งมีมากยิ่งดี แม้หมู่ไม้เกิดในป่าใหญ่เป็นการดี เพราะต้นไม้ที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยว แม้จะเป็นไม้ใหญ่ ย่อมถูกแรงลมโค่นได้ บางคนเป็นที่รังเกียจของหมู่ญาติไปอยู่กับใคร ใครเขาก็รังเกียจ เพราะในอดีตไม่เคยสงเคราะห์ญาติ และไม่เคยสงเคราะห์โลก แต่บางคนเป็นที่รักของหมู่ญาติ ไปอยู่ในที่ใด ก็เป็นที่รักของคนทั้งหลาย เพราะในอดีตสงเคราะห์ญาติและสงเคราะห์โลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ผู้ให้ทานย่อมได้อานิสงส์5ประการ 1. ย่อมเป็นที่รักของชนเป็นอันมาก 2. คนดีย่อมคบหา 3. ชื่อเสียงอันดีงาม ย่อมกระจรกระจายไปทั่วสารทิศ 4. ย่อมเข้าสู่ที่ประชุมอย่างผู้องอาจกล้าหาญ 5. เมื่อละโลกแล้ว ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของเพื่อนมนุษย์และเทวดาทั้งหลายครับ ท่านผู้ฟังครับ แทนที่จะกลุ้มใจ ก็ทำใจให้ชุ่มด้วยบุญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการให้ทานของสัตตบุรุษคือ การให้ของคนดี คนมีปัญญา ฉลาดในการดำเนินชีวิต 5 ประการคือ 1. ให้ทานด้วยความศรัทธา คือให้ด้วยความเชื่อในผลของทานว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ไม่สูญเปล่า 2. ให้ทานด้วยความเคารพ คือเคารพในวัตถุทานที่ถวาย และเคารพในผู้รับทาน 3. ให้ทานตามกาล คือให้ในเวลาที่สมควร ให้ตรงตามกาลที่ผู้รับต้องการ 4. ให้ด้วยจิตอนุเคราะห์ คือผู้ประกอบด้วยความกรุณา ปรารถนาผู้รับพ้นจากทุกข์ 5. ให้ทานโดยไม่กระทบตน หรือผู้อื่นคือ การให้โดยไม่ทำลายคุณความดีของตน ไม่ผิดศีล ไม่ผิดธรรม ไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อน ผู้ให้ของชอบใจ ย่อมได้ของชอบใจครับ ผู้ให้ของเลิศย่อมได้ของเลิศ ผู้ให้ของประเสริฐ ย่อมได้ของประเสริฐ ย่อมเข้าถึงฐานะอันประเสริฐ นรชนใด ให้ของเลิศ ให้ของดี และให้ของประเสริฐ นรชนนั้นจะไปเกิด ณ ที่ใดใด ย่อมมีอายุยืน มียศ การสั่งสมบุญเชื่อว่าประกอบเหตุอันจะนำความสุขมาให้แก่ตนครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญขอขอบคุณท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟัง เรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญจะนำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นทางสายบุญให้กับทุกท่านในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ